นะครับสงกรานต์ครับแต่เราไปไหนไม่ได้รถมันเยอะ โอ้ยูฟ่าก็คว่ำหน้าคว่ำตา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายแล้วกรองอากาศใช่ไหม ฟ้า รับผิดชอบไป ส่วนทางนี้นะครับช่างบุญหอนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนใช่ไหม แล้วก็ อะไรอีกกรองอากาศแล้วก็เปลี่ยนหลายๆอย่างรถสตาร์ทไม่ติด โอ้ยทำงานมีความสุขแท้ ทำงานด้วยดู YouTube ไปด้วยโอ้โหช่างฮอนี่ไม่ธรรมดานะ เพราะวันนี้เป็นวันชิลนะครับ ก็ให้โอกาสเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ของยูฟ่า
โอ้ยทำงานด้วยกินขนมไปด้วย แหมบุญโฮนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ดูสิ ไอ้บุญโฮทำงานไปด้วยมีขนมไปด้วย
ของยูฟ่า
โอ้โหไม่ยูฟ่าเนี่ยเอาแล้วถ้าของใครกันแล้วนาน
ก็ยูฟ่ามาให้
เอ้ย
ยูฟ่าบอกเศษเหลือ
แหมทำงานไปด้วยมีความสุขจังนะครับดู YouTube ไหนขอดูด้วย เรื่องอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
ใกล้เสร็จยัง ลูกค้าก็ไม่ได้ด่วนนะครับเอามาไว้ให้ก็ ทำไปนะครับ พอมีงานทำนะครับวันนี้ ฟ้า บางจาก แล้วก็เข้าไปเอาน้ำมันเฟืองท้าย กระป๋องดำมาเลย หน้างานวันนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับแต่ร้านเราก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับเพราะ มีต้นไม้ใบหญ้าเยอะ พอจะช่วยบังแสงเท่าไหร่ เราอุดมไปด้วยต้นไม้รอบๆร้านของเรานะครับ ก็เลย เป็นร่มเงานะครับถึงแม้ว่าจะร้อนแต่ก็ ดีกว่าหลายๆที่อยู่ครับ ทำให้ความร้อนก็ลดอุณหภูมิลงไปได้บ้างนะครับ เพราะรอบๆร้านเรานะครับ คือต้นไม้ ใกล้เสร็จยังครับช่างใหญ่ ใกล้หรือยังครับ โอเค ยูฟ่า จัดการไป โอเคนะครับ บรรยากาศในวันสงกรานต์นะครับ หน้าร้านเรา คลิปนี้สวัสดีครับ